มาเดินปล่อยพุงพลุยๆอย่างเงี้ยไม่มีนี่บอกเลยนะคะลูกสองลูกสามก็ยังดูดีกันอยู่ค่ะเริ่มกันที่คนนี้เลยค่ะคุณพ่อสงกรานต์เตชะนรงค์
โอ๊ย กล้าม
อื้อ
นั่นเองนะคะ
โตมาก
ฮือ
คือขึ้นชื่อเรื่องของความฟิตมาตลอดอยู่แล้วอ่ะพี่แจ็คนับลอนเขาสิคะเท่าไหร่คะลอนนะ
โอ้โฮ
เธอฉันตาแตกอยู่นะคะ
มาแน่นมาเต็ม
เกินสิบ
เออจริงๆนะคะต้องยอมเขาค่ะไม่อยากจะพูดว่ากล้ามใหญ่แค่นั้นคุณผู้ชมขาดิฉันขอใช้คำนี้เลยว่า
อะเออ
อา
คุณพ่อกล้ามโหดเอ
เออ
โอ้
อดูสิคะ
ดุดัน
นอกจากว่าบิ๊กบึ้มแล้วรอยสักต่างๆก็เสริมให้หนุ่มสงกรานต์เนี่ยดูแกร่งแข็งแรงไปซะทุกจุดจริงๆ
อื้อฮือ
อืม
กล้ามแขนก็ดีกล้ามหน้าท้องก็แน่นแน่นนะคะและนี่แหละค่ะคุณพ่อของน้องปีใหม่นั่นเองนะแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะฟิตได้แบบนี้นะคะต้องยังไงบ้างนอกจากเข้ายิมอย่างหนักแล้วนะคะหนุ่มสงกรานต์เขาบอกด้วยว่าที่มีกล้ามโหดๆแบบนี้เป็นเพราะว่าเล่นเวทแบบพอดีพอดี
เออ อืม
คุมอาหารมาด้วยคุณผู้ชมสองเดือนเต็มๆนะที่กว่าจะได้แบบนี้มาและแน่นอนว่าช่วงนี้เจ้าตัวไปฝึกหลักสูตรของทหารมาด้วยก็เลยเนี่ยแหละค่ะครบสูตรเลยนะคะความแข็งแกร่งกระแทกใจสาวๆของหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์จ้
ค่ะ
อุ๊ย
า
วงแคนกล้ามเป็นมัด ๆอุ๊
เออจะไปกัดเขานะไม่ได้นะคะ
ย
โอ
เอ
<laughs>
้
อ
เออ นะคะ อะ มาต่อกันดีกว่าที่คนนี้นะคะ กายรัชชานนท์ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลูก สาม คนหรือเปล่านี่
ว้าว
ก็เลยต้องฟิตกล้ามนิดนึง เอาไว้เล่นกับลูกไง เอาไว้ยกลูกไง คุณขาดูดูสิคะ ความแซ่บเนี่ย ความโหดของกล้ามหนุ่มกายมันแน่น
โอ้
มันฟิต มันเปรี้ยจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะลุคนี้ของเจ้าตัวเออ
คือรอยสักนูนออกมาเลยเนาะ โอ้
จริง
มีรอยสักด้วยคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่เชอรี่บอกมันทำให้ดูแบบกร้าวใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งภาพนี้หนุ่มกายบอกว่าหยุดฟิตไปเจ็ดวันนะคะ เพิ่งกลับมาเริ่มอีกครั้งเอง หา อันนี้คือหยุดไปแล้วเหรอ
อืม อันนี้คือหยุดแล้วเหรอ
เออ นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ร่างกายเราฟิตได้ที่นะ จะออกกำลังกายมากน้อย จะกินเยอะขนาดไหนก็ไม่ใช่ปัญหา นี่ขนาดเขามีช่อง YouTube นะ ตะเวนกินนะ กับภรรยาเขานะ
อืม
เขายังไม่อ้วนเลยคุณผู้ชมเออขนาดเจ้าตัวลูกสามคนนะคะ
หุ่นดีมากอืม
เรียกว่าไม่ยอมปล่อยตัวเองให้พร่องเลย ที่สำคัญค่ะ เจ้าตัวมักมีเคล็ดลับดีๆ ดูแลรูปร่างตัวเอง ผ่านคลิปวิดีโอเนี่ยมาฝากแฟนๆด้วยนะจ๊ะโอ้ดีนะ
อืม
ไม่ได้หุ่นดีคนเดียวไง
ค่ะ
หุ่นดีเผื่อแผ่เพื่อนบ้านด้วย
อืม ใช่นะคะอ่ะ
อืม
ปิดท้ายกันหน่อยคุณผู้ชม คุณพ่อคนนี้นะคะ เลขสี่แล้วนะคะคุณผู้ชม
อื้อฮือ
คุณเอพศินนี่นะคะหนุ่มหล่อรุ่นใหญ่แถมกล้ามก็ใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
เร้าใจสาวแท้สาวเทียมซะเหลือเกินละค่ะ ที่บอกว่าเลขสี่เนี่ยไม่ใช่สี่ต้นๆนะคะ
อืม
สี่สิบเจ็ดแล้วจ้า
โอ้โฮ
สี่ปลายแล้วจ้านะคะ บอกเลยนะคะว่าพี่เอเนี่ย
อุ๊ย
แด๊ดดี้ตัวจริงค่ะ เป็นอีกคนที่พูดเลยนะคะว่าไม่ยอมแก่ไม่ยอมปล่อยตัวเองเนี่ยลงพุงที่สำคัญนะคะ ยิ่งอายุเยอะเนี่ยยิ่งฟิตกล้ามแขนกล้ามท้อง กล้ามหน้าอกแน่นกระชับสุดสมส่วนจริงๆค่ะ
อืม
แอบเห็นรอยสักที่แขนแม่เพิ่มความเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ดูแซ่บเป็นสิบเท่าเลยล่ะค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
โหนะคะ
ม
แล้วก็รอยสักก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่แกชอบด้วยเนาะอืม
ถูกใช่ ใครจะฟิตใครจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก็แล้วกันนะคะฟิตในรูปแบบของเราก็แล้วกันนะคะ
ใช่ อืม
เออ ใช่นะคะ อ่ะ คุณพ่อ